นั่นน่ะ มีไฟ
<laughs>
สายมันขาดจ้า
สามอำเภอเนี่ย ไปไหนปู้น อำเภอแม่อายปู้นเนาะเนี่ย
นั่น
ไปได้ไปวะ เปิ้นชอบก็ชอบ ได้ชอบอะ
<laughs> แล้วเปิ้นขายอันใดเนี่ย
ขายเป็นเมตร ตารางเมตร 500
อ๋อ ตารางเมตรเหรอ
3,000 นั่นน่ะ นี่นะ น้อยเดียวเนี่ย ชอบเหมือนกัน
ตารางเมตร
ตารางเมตร 500
มัดไหนต่อตารางเมตรก็บ่ถึงก็
มี 12 มัดก็หาต่อเมตร
โอ้ 12 มัดก่อน
ตรงมัด 50 แล้วก็มัด 40 ปลาย มัดไหนนะ
อันนี้ได้ยาแนวอยู่บ่ ยาแนว ฮะ เนี่ย มายาแนวแล้วยา
ยาแนว ยาแนวอย่างไร ยานั่นเนาะ ยาแล้ว บ่ต้องการ ต้องการงามมันนะเนี่ย
ต้องการงามบ่ได้
มันสิตาสีก็งามมันเนาะ บอกไอ้ลูกว่า ทาสีดำมันก็แล้วอ่ะ ลูก โอ้โห ไม่ชอบสีนี่หมดแล้วก็ ถ้าเอาไม้ศิลาใส่ใน ไปโวยกับกำเลียว ศิลาแผ่นใหญ่แล้ว
มันที่จริงปุ้น มันแผ่นใหญ่อยู่ใช่ไหม เมื่อก่อนปุ้นใช้แผ่นใหญ่อะลูกเนาะ
อันแผ่นใหญ่ทำแป้งน่ะ
ฮะ
ตารางเมตร 1,500 นั่นน่ะ
โอ้
แถมอย่างนั้นนะ นะ อยู่ในราคาตารางเมตร 13,000 14,000 พุ้นน่ะ อันนั้นนะ
โอ้
เพราะมันเป็นทำแป้ง
แม่นี่ทำแป้งอีก
แป้ง ตารางเมตร 1,500 น่ะ 7,000 ปลาย นี่
มันจะมีเป๋นเหลี่ยมเป๋นมุมไป หมู่กี่เหลี่ยมบ่ฮู้
ครับ แม่น
เอามาเซาะหาลายเหลี่ยมมันก่อนนี่
ปันปลาย ดีปอว่ามันคือ ตัวไหนคือ ดูไหมอ่ะ ต้องการเอกอะ ตี้เฮาต้องการนั่น เป็น
เป๋นขยึก
ขยึกขยักนะ
เรียบเลย
ถ้าเป๋นใจ๋ป้อนะ ป้อใส่สลับอี้เนี่ยจะงามนี่ เนาะ
ชอบอ่ะ
ใส่สลับกั๋นนี่จะงาม มันจะได้ตัดลายกั๋น นี่มันดำด้วยกั๋นไปหมดอะ
ครับ บางคนเอาไปเอาตี้เขาก็เอา บางคนเอาสีดำหมด ไปตี้หนองอ้อมก็สีดำหมดอะ
สีดำ สีดำขายดีเด้อ
ขายดีแค่ไหน เนี่ยมีขายด้วยนะ บางร้านก็หมดแล้วนั่นน่ะ อย่างผมไปรู้แต่ว่าร้านจะมา รอเก่งเดินบนอันจะมา
ชอบบ่ชอบก็คือได้ตัดใจ๋รออะ เกิ่งเดือนก็เกิ่งเดือนไงไม่รู้อะ
<laughs>
มันยอมติ๊กอะ
ยอมอีก <laughs> เกิ่งเดือน เกิ่งเดือน เกิ่งเดือนตี้ละทะเลาะนะ ผมไปชอบวันนี้ ถ้ามีนี่ก็ผมไปปุ้นอะ ผมไปเจียงดาวแถมกำอะ เจียงดาวมีหลายร้าน เจียงดาวมีอะ ปุ้นเออ ถึงแม่ริมปุ้นอะ ตั้งแต่จีน สามอำเภอ ไปเลยที่อำเภอแม่อายวันนั้นน่ะ
เมื่อก่อนไปเนี่ย ตี้อัน ตางเข้าไปบ้านถ้ำน่ะ
ครับ
มันใจ๊แผ่นใหญ่ลูก
อ๋อ นั่น
ไปต๋ามลวดต๋ามลายของมันน่ะ
แผ่นลำๆ ใหญ่ๆ นะ นั่นเป๋นแผ่นยางเนาะ
แต่งข้างมันเนี่ยกะ เขาก็เจีย เจีย เจียข้างมันเนี่ย ปล่อยมันไปต๋ามลายต๋ามเหลี่ยมของมันน่ะ
โมวะ
ของอันเดียวลุงเลยบ่ ว่า
ให้รับอ่ะ
ให้รับ ก็ฮ้องตื่นน่ะ
ว้าว
นอนหลับอยู่ในนี้ก็ได้เหรอ ถึงหอน
เนี่ย มุ้งก็ไปครบเนาะ มุ้งเรียบร้อย
โอ้ ใส่มุ้งไว้ตัวเรียบร้อยเลย โอ้ เข้าท่า เข้าท่า อันนี้เสร็จแล้วเนาะ เรียบร้อย ทั้งขอบพื้นนี่